สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูเรานะครับโดยที่กระแสข่าวตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยจะกินแห้วถึงสองดีลด้วยกันนะครับในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับโดยตามรายงานครับล่าสุดเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะพลาดการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ครับปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซที่แมนยูกำลังให้ความสนใจในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นอย่างเป็นทางการโดยตามข้อมูลครับมีการระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถูกสื่ออังกฤษเล่นข่าวออกมานะครับว่าทางสโมสรมีแผนทุ่มเงินเซ็นสัญญากับไมเคิลโอลิเซ่ในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะฮะจะมีการยกเครื่องสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มองว่าโอลิเซ่จะเป็นนักเตะรายแรกในยุคของทางเซอร์จิมที่เข้ามารับงานแล้วก็บริหารเรื่องของทางด้านฟุตบอลอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับโดยที่สื่อทางด้านฟุตบอลอย่างฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับมีการเปิดเผยว่าโอลิเซ่เนี่ยมีความต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าที่จะเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับขณะที่มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลเนี่ยก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันตามรายงานเพิ่มเติมครับมีการระบุว่าสำหรับแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เพิ่งต่อสัญญากับคริสตัลพาเลซไปนะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาที่สามารถย้ายทีมได้หลังจากจบซีซั่นโดยออปชั่นค่าฉีกสัญญาเนี่ยนะครับมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะฮะถือว่าสูงพอสมควรนะครับทางด้านฟุตบอลทรานสเฟอร์กล่าวต่อนะครับว่ามิเกลเตต้าเนี่ยจริงๆแล้วมีแผนที่จะคว้าตัวไอวานโทนี่ครับศูนย์หน้าของทางเบรนท์ฟอร์ดในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ซึ่งนักเตะเนี่ยก็ต้องการย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเช่นเดียวกันแต่ดีลดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นยากครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นเนื่องจากว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีการตั้งราคาค่าตัวของอีวานโทนี่ไว้สูงจนเกินไปนะครับทำให้ทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะครับอีวานโทนี่พักไว้ก่อนครับแล้วก็หันมาล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่ซึ่งเป็นแนวรุกถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กองหน้าแต่ว่าเป็นแนวรุกเหมือนกันแล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยน่าจะไม่แพงเท่ากับอีวานโทนี่ที่ว่ากันว่าตอนนี้ราคาอัพขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับขณะเดียวกันครับโอลิเซ่เนี่ยซึ่งเกิดในลอนดอนครับก็เป็น แฟนตัวยงของอาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเคยไปอยู่ในทีมเยาวชนของสโมสรเป็นทีมแรกในปี สองพันเก้า ก่อนที่จะได้มีการย้ายไปร่วมทีม chelsea ซิตี้ลำดับแล้วก็มาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กับทางเรดดิ้งแล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่กับทางคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับเรื่องของเส้นทางเรื่องของความต้องการของโอเลเซ่เนี่ยเหมือนกับจะโยงไปที่ทางฝั่งอาร์เซนอลมากกว่านะครับแล้วก็อย่างที่บอกกันไปครับก็คืออาร์เซนอลเขาก็สนใจโอเลเซ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ปิดโอกาสแต่ก็ถือว่าลุ้นได้ยากเหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะฮะหรือว่าในตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองขณะที่อีกหนึ่งดีลครับที่สโมสรแมนยูก็มีโอกาสแห้วเหมือนกันนะครับนั่นก็คือในรายของติโมเวเนอร์ครับเนื่องจากว่าตามรายงานจากสกายเยอรมันเนี่ยแล้วก็สื่ออังกฤษมากมายมีการรายงานในทิศทางเดียวกันว่าติโมเวเนอร์แนวรุกตัวเก่งของเอเบไลซิกเนี่ยใกล้ที่จะมีการย้ายมาค้าแข่งกับทางท็อตแนมสเปอร์แล้วนะครับในรูปแบบสัญญาการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับสำหรับติโมเวเนอร์ครับย้ายกลับมาเล่นในบุนเดสลีกาหลังจากที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังแล้วก็ล้มเหลวในระหว่างการค้าแข่งกับทาง chelsea นานถึงสองปีนะครับติโมเวเนอร์ครับย้ายกลับไปเบนไลซิกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับแต่ว่าฤดูกาลล่าสุดนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการได้รับโอกาสแล้วก็มีอาการบาดเจ็บแบบบ่อยครั้งรวมไปถึงยามได้รับโอกาสเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทำให้นี่ก็คือเหตุผลครับที่ทางติโมเวเนอร์เนี่ยอาจจะต้องย้ายออกจากเอเบไลซิกไปในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับติโมเวเนอร์ลงเล่นไปแล้วสิบสี่เกมครับรวมกันทุกรายการนะฮะแล้วก็ทางนักเตะเนี่ยกดไปสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับถือว่าน้อยมากๆในช่วงซีซั่นนี้นะครับโดยที่ทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่จะปาดหน้าทาง Manchester United ในการคว้าตัวติโมเวเนอร์เข้าร่วมทีมนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้แล้วก็เป็นการดึงติโมเวเนอร์เนี่ยกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสโมสร Manchester United เราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วย้อนกลับไปครับเริ่มที่จะมีการพิจารณาการคว้าตัวติโมเวเนอร์ตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับช่วงพฤศจิกาช่วงธันวานะครับแล้วก็ตลาดรอบนี้พอเปิดตลาดเปิดขึ้นเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องแล้วก็คาดว่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็งมาโดยตลอดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าดีลดังกล่าวก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับทางฝั่งของ Manchester United เรานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้เอเบไลซิกแล้วก็สเปอร์เนี่ยกำลังมีการพูดคุยแล้วก็หาทางออกเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆทั้งเรื่องของค่าตัวแล้วก็การทำสัญญาอาจจะมีการแนบเรื่องของออปชั่นซื้อขาดตามมาด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาการเจรจาเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีอีกด้วยนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันออกมาอีกนะครับว่าเวเนอร์เนี่ยจะมีการออกจากเอเบไลซิกในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็เดินทางมาที่ลอนดอนก่อนที่จะมีการเปิดตัวกับทางท็อตแนมสเปอร์ต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการนะครับก็กระแสข่าวตอนนี้ร้อนแรงแล้วก็ชัดเจนนะครับว่า ทางสโมสรแมนยูก็อาจจะแป๊กทั้งติโมเวเนอร์แล้วก็ไมเคิลโอเลเซ่ที่วางแผนเอาไว้ว่าจะมีการเซ็นในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับก็ตามรายงานภาพรวมประมาณนี้นะครับที่มีการระบุกันออกมานะครับถ้ามีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ